เกษตรสุข by Pawin นะครับ วันนี้จะสาธิตวิธีการตอนกิ่ง ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะเคยตอนกิ่งแล้วแต่วันนี้เนี่ยเราจะสาธิตอุปกรณ์ในการตอนกิ่งเนี่ยเราจะใช้นะครับคีมปากจิ้งจกเนี่ยนะจะทำให้การตอนกิ่งเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ ผมจะเริ่มมาแรกนะครับ วิธีแรกนะครับ นะเราอาจจะคว้านก่อนใช้มีดคว้านก่อนให้รอยแผลมันสวยนะใช้มีดคว้านเป็นรอยสองรอยนะครับคว้านใต้ตา นะครับคว้านใต้ตานะครับ ก็ความยาวของ รอยต่อก็ประมาณสัก1 นิ้วนะหรือเกือบจะ1 นิ้วนะโดยประมาณนะครับ นะก็คว้านเป็นสองรอยแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยปกติเนี่ยเราจะใช้มีดแงะใช่ไหม เราใช้มีดแงะนะครับ ซึ่งมันจะช้า อันนี้เราจะแนะนำให้ใช้ตรงนี้ หมุนเลยครับ หมุนแบบนี้เลยฮะ หมุนแบบนี้เลย อันนี้จะขูดเนื้อเยื่อเจริญ ออกให้เรียบร้อย เราไม่ต้องขูดเนื้อเยื่อเจริญนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ เร็วไหมครับ ไม่ต้องไปขูดนะ จากนั้นก็ใช้ นะครับ ตุ้มตอนนะครับ อันนี้ใช้กาบมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีดินอยู่ข้างใน ใช้ตุ้มตอนหุ้มนะ การตอนกิ่งเนี่ยปกติเขาจะตอนในช่วง ปลายฤดูร้อนนะฮะต่อฤดูฝนนะครับ อันนี้ถ้า ใช้เชือกฟางมัดหรือใช้ตอกก็ได้นะ อันนี้ผมจะใช้ cable tie นะครับก็ง่ายดีนะรัดหัวรัดท้ายนะครับ นะ รัดให้แน่นนะครับ นี่ก็มารัดตรงส่วนท้ายนะครับ นี่ก็เสร็จเลยนะครับ รอไปอีกประมาณสัก1 เดือน นะครับ เดี๋ยวจะอีกแบบหนึ่งนะครับ นะอีกแบบหนึ่งนี่ เราอย่างนี้เลยครับ เราไม่คว้านแล้วเราไม่คว้านเป็นรอยแล้วไม่ใช้มีคว้านแล้วใช้นี่เลย ใช้ครีมนี่บิดอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้จะเร็ว นะครับ ทำแบบนี้เลย นี่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็หุ้มเลย นะ แบบนี้เร็ว นะครับยิ่งถ้ามีตอกนะเราใช้ตอกมัดเนี่ยยิ่งเร็วครับ เร็วกว่า cable tie เลยนะครับ ใช้หุ้มอย่างนี้นะบางคนก็อาจจะใช้ ขุยมะพร้าวก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับได้เหมือนกันนะครับ หุ้มรอยต่อตรงนี้นะครับ รอยตอนกิ่งนะครับ แบบนี้ก็เสร็จเลยนะครับนะตอนกิ่งนะครับเห็นไหมครับว่าเราใช้ครีมปากจิ้งจกเนี่ย นะบิดเนี่ยนะครับ มันจะขูดเนื้อเยื่อเจริญและทำให้เร็วขึ้น แต่ถ้า เป็นพวกไม้ที่มันเปลือกมันร่อนนะเราอาจจะต้องทำการควั่นไว้ก่อน นะครับ แต่ถ้าสำหรับลำไยลิ้นจี่นี่ไปถึงแล้วจับแล้วบิดเลยแล้วก็หุ้มนะจะทำให้เร็วนะครับความจริงเขาทำเป็นระบบ คือคนควั่นกิ่งก็ควั่นกิ่งไป คนหุ้มก็หุ้มไปนะ ถ้าทำเป็นอาชีพนะครับ หลังจากที่เราตอนเสร็จแล้วนะฮะประมาณสัก เกือบ1 เดือนเนี่ย เขาก็จะออกรากนะโดยเฉพาะลำไยนี่จะเริ่มออกรากแล้วร้อยรากออกให้มันเยอะนะครับ แล้วเราจะตัดกิ่งตรงนี้นะครับไปชำซึ่งการตัดกิ่งนะถ้าเราตัดกิ่งเสร็จปุ๊บเราตัดที่มันออกรากแล้วเราก็ต้องริดใบออกเพื่อลดการคายน้ำ แล้วหลังจากนั้นค่อยเอาไปชำ ชำไว้สักเดือนหนึ่งก็สามารถที่จะ เอาไปปลูกได้ เห็นไหมครับ การตอนกิ่งไม่ได้ยากเลยนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เกษตรสุข by Pawin กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ